อุ้ย
我永远是史莱克学院。
เดี๋ยว วงแหวนแสนปีเหรอ โอเค สวยของ EP ครับ แรกเลย <laughs> สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิทยาจารย์นะครับ แล้วก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลย ที่เราสุ่ม SP เชนซินไปนะครับ เราก็จะมาสุ่มต่อนะ ตอนแรกว่าจะ ไม่ลงแล้วแต่ก็มาดูกัน คือมันจะมีให้สุ่มตัวละครนะครับกับ เป็นกล่องนี้ ก็คือจะมีโอกาสได้วงแหวนแสนปีนะ แล้วก็พวกกระดูก ที่มันหายากอะประเด็นคือ6ดาวด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราสุ่มนี้คือสุ่มอันไหนก็ได้นะ มันมีโอกาสได้ โอเคไป คือเราตั้งใจจะเอานี่อยู่แล้วครับ320คือขาดอีกเท่าไหร่วะ60นะครับ ก็คือมีพออยู่แล้วแหละ ไปเลยดีกว่า ถ้าได้ก็ถือว่าคุ้มนะอันเนี้ย อันนี้ก็คือถือว่าโชคดีนะครับ โอ้ อันนี้เหมือนจะ กลับมาศูนย์ใหม่นะ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ย อ๋อเราได้ไปแล้วนะครับ มันก็คือแค่6ครั้งนะ ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว อ่ะโซนนี้ดีกว่า อุ้ย
我永远是史莱克学院。
เดี๋ยว วงแหวนแสนปีเหรอ ใช่ปะ เอาอย่าบอกนะผมได้แล้วอะ เฮ้ย มันส่งง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เอ้า คือมันการันตี300ครับ แต่ผมได้มาเว้ย โอ้งงเลย ได้มาแบบงงๆอ่ะ อันนี้แพ็คเลือกนะครับ โหแหวนแสนปีก็น่าสนใจนะ <laughs> เอาจริงแต่กระดูกวิญญาณก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เอาไงดีวะ เอาวะเดี๋ยวลองเลือกอันซ้ายดีกว่าครับ อันนี้ สัตว์ร้ายนะครับ6ดาวเหมือนกัน SP แล้วก็เลือกเป็นอันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเซตหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวลองเลือกดู ให้เลือกแค่อันเดียวจริงด้วย อันนี้เป็นเซตแมงป่องนะ
我已率先摘取
奇的桂冠。
แล้วคือเซตที่ผมใส่อ่ะมันเป็น SP กระทิง อันนี้แม่งจระเข้ คือคนละเซตเลยอะ เดี๋ยวเอามาไว้เล่นก่อนนะครับ ดีไม่ดีก็อีกเรื่อง คือใส่ไปมันก็ไม่ได้หายนะ คือมันเพิ่มเข้ามาด้วย นี่ คือมันจะเพิ่มเข้ามานะ เพราะว่ามันเป็นคนละส่วนกัน เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่วะ ถูกแล้วถูกแล้ว มันเพิ่มเข้ามานะครับ เออเว้ย มันเปลี่ยนเลยนี่ว่า อ๋อ ต้องเป็นกระดูกของมันมั้ง น่าจะใช่นะ ถ้าเป็นกระดูกของมัน ถ้าเป็นกระดูกของมันเองมันจะเปลี่ยน แต่อันนี้ไม่ใช่เว้ย เนี่ย ถ้าเป็นกระดูกของมันเองนะ มันจะขึ้นอย่างนี้ครับ มันจะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งชิ้นเลย ใส่ไปชิ้นเดียวจาก 500,000ครับ
我已率先摘取神奇的桂冠，
กลายเป็น800,000เลย บวก 300,000อ่ะ 6 ดาว
光明与秩序的世界不再遥远。
ไป เราไปสุ่มต่อดีกว่า คือเราสุ่มไปแล้ว เท่ากับว่ามันได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เนี่ยตอนนี้มันหายไปแล้ว เราสุ่มได้ครั้งเดียว ซึ่งต่อไปเราก็ต้องมาสุ่มแค่ ตัวละคร ไม่คิดว่าจะได้ด้วย เพราะว่ามันการันตี300นะ แต่ผมได้มาตอนที่เท่าไหร่วะ 30 โอเคขาดอีก20นะครับ เดี๋ยวเราสุ่มอีก20 เดี๋ยวไปแลกบัตรก่อน โอเค 20 สุดท้าย ไป หลังจากนี้ก็เก็บยาวๆนะครับ รอสุ่มไอ้อะไรดีวะ ร่างจริงเชลเซียดีกว่า โอเค แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จริงๆก็อยากได้อีกตัวหนึ่งอะไร แต่ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่งละ บวกกับ วงแหวนเขาด้วย ได้มาถือว่าคุ้มอยู่นะ ต่อไปผมจะอัญเชิญอันนี้ด้วย เดี๋ยวจะอัญเชิญนี้ดีกว่า เพื่อเราจะได้เอาไปแลก ดาบอันนี้นะคืออยากได้ดาบอันนี้ ซึ่งเรามีเพชร 3,000 นะอ่ะลองดูเลยจะได้ปะ ผมเคยซื้ออันนี้ไปใช่ไหมแล้วก็เคยบอกว่าอันเนี้ยคุ้มใช่ปะจริงๆแล้วไม่ใช่นะอันเนี้ยคุ้มกว่านะ ซื้อเนี่ยคุ้มกว่านะครับ มันเสีย666เม็ดใช่ปะได้15ใบซึ่งถ้ามาซื้อเนี่ย10เม็ด ถ้าซื้อ10อันใช่ไหมได้แค่10ใบ คุ้มกว่านะเนี่ย75ใบเลย แต่เดี๋ยว ค่อยๆซื้อแล้วกันผมไม่อยากซื้อทีเดียว เราค้างค่าโชคไว้นะซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าค่าโชคเยอะเอ้าสุ่ม120ครั้งมีโอกาสได้ร่างจริงก็ยังไงก็คุ้มมาดิก็ดีอะดิตอนนี้มี30ก็สุ่มเพิ่มอีก20ก็คือได้ละ คือมีอยู่แล้วแหละเราสุ่มได้75ใบแล้วก็สุ่มอีก10ครั้งก็จะได้เม็ดบัวสุ่มอีก10ครั้งก็จะได้สุราหยกงามนะครับโอเคคือตอนแรกนึกว่า มันจะยากนะแต่มันไม่ค่อยยากนะแต่มันยากจริงนะไอ้ตรง เพิ่มไปเนี่ยเพิ่มดาวนะครับคือถ้ายังไม่ได้เป็นดาวแล้วดาวแดงก็ยังเปิดไม่ได้มั้ง เอาจอมืดอะ โอเคครับเมื่อกี้มันจอดำอะไม่รู้เป็นห้าอะไร แล้วมันขึ้นว่าผมได้มาแล้วใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อันนี้ที่เราส่งไปนะ แต่เราจะเอานี้ โอเคคือเลือกไปแล้วนะไม่ต้องไป สนใจมาก เดี๋ยวมาดูกันนะว่าใส่ไป1อันจะเพิ่มอะไร
寒霜一剑
490,000นะครับดูนะครับใส่กระดูกของมันไปอ่ะ
长虹。
ปุ๊บ 570,000เพิ่มมาเยอะมาก เนี่ยเมื่อกี้ได้เม็ดบัวแสนงามคือไม่รู้นะว่ามันคืออะไร เม็ดบัวแสนงามอ๋ออันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้มันขึ้นว่าเม็ดบัวแสนงามคือผมได้ไปแล้วเว้ย เนี่ย แล้วก็สุราหยกงามด้วยมั้ง ใช่ป่าวะหรือว่ามันรีใหม่วะ เดี๋ยวต้องดูก่อนครับ ว่ามันได้มาจริงป่ะ อ๋อนี่ไง สุราหยกงามของกระบี่เชิญซินนะ ช่างมันเถอะไป ลุยต่อดีกว่า อันนี้น่าจะดีนะผมว่า เอาไว้เพิ่มดาวของไอ้พวก แกนวิญญาณไอ้พวกกระดูกวิญญาณนะ อ่ะตอนนี้90แล้ว อ่ะจริงๆแล้วผมอยากได้อันนี้เหมือนกันนะ60เนี่ย เฮ้ย น่าสนใจมาก แต่เดี๋ยวเอานี้ก่อนถ้ามันยังเหลือนะผมก็จะ เอาแล้วกัน แล้วก็ ผมจะเอาสายโจมตีหนักนะเพราะว่า เราเล่นโจมตีหนักเป็นหลักนะ
我已率先摘取。
แล้วก็ได้มาแล้วเรียบร้อยต่อไปเราต้องทะลวง อ่ะสุ่มต่อดีกว่า เดี๋ยวเราต้องไปซื้อนะ30นะ ไปสุ่ม จริงนะผมก็ ถามว่าเล่นไหมก็เล่นแหละแต่มันก็ไม่ได้แบบ เน้นให้มันตัว เน้นให้มันเป็นตัวเนี้ย คือเน้นทูตสวรรค์มากกว่าครับเพราะมันเล่นง่ายกว่าทำเพื่อทีมได้โอเคกว่านะแต่เนี้ยคือมันต้องเน้นทีมด้วย ให้ทีม ซับ damage ตัวเองคือเหมือนใช้ buff ตัวเองปุ๊บแล้วเราก็รวบรวม buff ของตัวเองเข้ามาถึงจะ skill แรงขึ้นนะ ส่วนทูตสวรรค์ไม่ต้องการเขตแดนเราตีเลยแค่นั้นเลย โอเค ต่อไปคือได้แล้วนะครับ120แพ็กล่างจริงนะครับ คือมันการันตีไง ประเด็นนะ แต่เราก็ได้แล้วนะเนี่ยไอ้ไหนวะ80อะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่80ครับผมสุ่มได้ตอน70ไป ไอ้เม็ดบัวแสนงามอะ มันได้2อย่างเลยครับ อันนี้120นะครับการันตี แล้วเราก็ได้อันนี้มาด้วย ปุ่มซาตาวุธ อ๋อหรือว่าเป็นซาตาวุธ อันนี้
我已率先摘取神奇。
เดี๋ยววะมันกดดูตรงไหนวะเนี่ย กดดูตรงไหนวะนี่ ซาตาวุธ ก็คืออันนี้หัวใจศักดิ์สิทธิ์ปะ น่าจะอันไหนสักอันหนึ่ง มันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้หลอมรวมซาตาวุธนะครับ ไอ้ที่ผมได้มาเมื่อกี้ เนี่ยซาตาวุธ เม็ดบัวแสนงาม นี่เอากดใช้กับสมบัติโอ้ยถ้าเอา SP 9 สมบัติมานี่คือแบบใช้ด้วยกันได้เลยเนี่ย โอเคคือผมได้ร่างจริงเข้ามาแล้วตอน80โลนะครับมันการันตีซึ่งผมต้องรอ1ดาวแดงเนี่ยผมถึงจะปลุกได้ ซึ่งทำยากนะครับ แม่งไม่ได้ทำง่ายๆนะทำโคตรยากเลย ส่วนทูตสวรรค์ก็คือไม่มีเฮ้ย มันให้เลือก
我已率先摘取。
ว่าจะเอาตัวอะไรนี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ทูตสวรรค์ ประเด็นคือ มัน SP หรือเปล่า แค่นั้นเลย
我已率先摘取神奇的桂冠，光明与智。
เนี่ยมันรูปเนี่ยแล้วถ้า เป็นตัวเนี้ย ผมยาวนะผมยาว อันนี้ มีมงกุฎสีฟ้าอยู่ตรงกลางโอเคดูดิมีมงกุฎสีฟ้าอยู่ตรงกลางหัวนะครับถ้าเป็นของ SP โอเคสวยของ SP ครับ แรกเลย <laughs> เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
我已率先摘取。
ว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วย ปลุกใช้พลัง100ครับ ไป ในที่สุดก็ได้ คือเป็นกิจกรรมของตัวนี้นะซึ่งได้แล้วแล้วก็ได้กล่องอันนี้มาถือว่าโชคดีนะครับที่แบบผมมาส่ง ไม่งั้นคือจะไม่รู้เลยเนี่ยว่าสามารถปลุกได้แบบก็ต้องรอกิจกรรมของเขาไปเนี่ยเหลือแค่ทำ1ดาวแดงนะครับถึงจะปลุกได้
我已率先摘取神奇的桂冠。
และตอนนี้ก็ปลุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าทุกอย่าง เสร็จสิ้นได้ครบทุกอย่างนะครับทั้งกายแท้ทั้งอะไรแล้วก็เกินมาด้วยคือกายแท้เชลเลนเซีย ทูตสวรรค์6ปีนะครับคือไม่คิดว่าจะได้ แต่ว่าสามารถทำได้นะครับแล้วก็กายแท้ของเชลเซียคือต้องรอปลดดาวแดงนะครับถึงจะได้ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับจากที่ซื้อผิดไป60ใบนะก็ถือว่าโอเค จากที่พยายามได้มาทุกวันครับแต่มันก็ถือว่าหาง่ายนะไอ้บาส้มอ่ะ3 วันเองหาได้แบบ300กว่าใบเลยถือว่าโอเคครับ แทบจะได้วันละ100นะแต่ว่าอันเนี้ยผมมี อะไรอะคือผู้เล่นเก่ากลับมาไงมันก็เลยได้เยอะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ดีไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าและก็น่าจะหมดแล้วซีรีส์ของเฉินซินก็คือไม่มีแล้ว โอเคบ๊ายบาย